ครับสวัสดีครับมากันแล้วครับ EP ที่ 37 รถเก๋ง FORD Ecosort 1.5 ปี 2016 สีขาวนะครับ เสนอขายในราคา 339,000 บาท 339,000 บาท เครดิตดีออกรถ 10,000 บาท ผ่อน 7,000 กับอีก 2 บาท คูณ 72 งวด หรือเลือกผ่อน 6,250 บาท คูณ 84 งวด รถบอดี้ดี ไม่มีชน น็อตไม่ขยับรถบ้านแท้ๆ เลขไมล์56,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สีสวยรอบคัน เครื่องเกียร์ดี เซอร์วิสมาหมดแล้ว รถพร้อมใช้ เอกสารพร้อมโอน พร้อมจัดไฟแนนซ์ ติดต่อเซลล์หน่อยขายรถมือสองโทร 0905190676 0905190676 ในวงเล็บ DJ.สุริยันต์ ยูทูบเบอร์ช่องเซลล์หน่อยขายรถมือสอง กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาดไง ไฟแนนซ์ทำสัญญาถึงหน้าบ้านของคุณลูกค้ากันเลย ลูกค้าต่างจังหวัดก็ออกรถได้ ไฟแนนซ์ครอบคลุมทั่วประเทศ ดูรถได้ที่รังสิตกทม รับประกันคุณภาพท่านจะไม่ผิดหวังนะครับ